สวัสดีครับรีเกมรีเกม Roblox เลยครับแบบ Weird Gun Game นะโอ้โหซึ่งแบบเราจะมาเล่นเกมด้วยกันเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะเป็นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยเออ น่าจะเป็นเกมแบบนั้นแหละเกมยิงปืนนะแบบ Free Fire พับ จี โอ้โห ขยาย อันนี้เขาให้ปรับแต่งปืนได้นะฮะ อ๋อ โอเค เราจะลองเอาไปสู้ดู โอเค มา นี่ไง อ๋อ มัน ถ้ามันเล็งโดนใคร โอ้ย ถ้ามันเล็งโดนใครเราก็สามารถยิงได้เลย เราคือเราไม่จำเป็นต้องกดนะฮะ นี่กัน โอเค ตรงนี้ต่อ สี โอเค เราใช้เป็นปืนนี้แล้วกัน ชึบชึบชึบ เราจะไม่เข้าไปกำจัดสีแดง อยู่ไหน โอ้ มา บอกเลยเจอใครยิงอัตโนมัติ มา สวย โอ้กระสุนกระสุนโน่ จุกกันยิงเออสวย มาฮะ ตอนนี้ อืมเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า อันนี้คืออะไร ยิงได้ แต่ทำเพื่ออะไร โอเค เห็นจุดสีแดงละ กำลังจะเข้าไปนะฮะตอนนี้ โอ้โอ้โอ้โอเค ตอนนี้สีแดงมี วี พี อยู่ อุ้ยสีแดงเริ่มกลับมาเยอะแล้ว ไม่นะ No โอเค โอเค สวย ชึบ No โอเค มา ยิงสู้ครับยิงสู้ No โห โดน มา สีแดง อยู่นู่น อยู่นู่น ไปไปไป ไปเร็ว ชึบ โอเค เออโอ้โห โดนยิงอะ สีแดงทำไมมันเก่งเงี้ย โอเค โอ้โห โดน ชึบ ไปเลย ว่าจะพูดน้อยนิดนึง เพราะว่าต้อง ใช้สมาธิขี้เกียจพูด อ่ะ no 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 โห เดี๋ยวขอไปปรับแต่งปืนก่อนทุกคน อืม มีอะไรบ้างเอ่ย นี่คือ นี่คือ ก็โดน ปืน โอเค มา ปรับแต่งปืนเสร็จเรียบร้อย ชุบชุบชุบโอ้ไม่ จากการแสดงนะ ชุบชุบชุบไปเร็ว กับจัด สวย โอ้โหทำไมคนนั้นเขาเก่งจังอ่ะ นี่ ชุบ ไปเลย อ๋อ โอเคอย่างนั้นก็ยังจัดการได้โอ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 ้ ระวัง โอเคโอ้ เก่งมากเลยเพื่อน โอเค ว้าว โอ้โห ยิงกันแบบรัวๆมันๆ โอเค สวยงามเพื่อน รีโหลดกระสุนแป๊บ โอเค ในที่สุดก็จัดการพระได้ละ โอ้โหโอ้ โอ้ยประตูเลยเนี่ย ไปเลยเพื่อนจัดการเลย โอ้ โอ้โหสีแดงเพียบเลยตรงนั้น ไปเลย ตรงนี้ ยิงเลย อ่ะฮะ ละ เจอการพระ โอ้โห มา โอ้โหโดน ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ฮะ เป็นไงล่ะโอ้ โอ้ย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 
Up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left and right.
กินและกันนอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป
โว้โว้โว้ จุบจุบจุบโอ้ยโดน
ออกกำลังกายให้สุขภาพดีกินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
ผมพูดน้อยนะหน่อยนะเกมนี้ คือพอดีว่าเกมนี้มันต้อง เอ่อ เป็นสมาธิที่หนึ่ง คือมันมันมากจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
fit and firm
มันแบบไม่ต้องพูด โอ้โอ้ดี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 
up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the
อ่ะยิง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 
turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
โอ้ยแรง
fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
มา
fit and firm up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
เย ชนะ ที่ของผมได้ร้อยสองร้อยเก้าสิบเจ็ดทีมเพื่อนได้ประมาณร้อยเก้าแปด
อาหารด
ดูไม่ทันี
ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ
อ่ะรอบนี้ผมเรียกแบบ Death Match
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส
โอเค มานะครับ ได้ปืนมาแล้ว
และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
อืมมันมีจุดสีแดงอยู่ น่าสงสัย ดูไปดู
fit and firm
โอ้โห เจอคู่แข่งแล้ว
up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
เอ้ยมีคน ยิงจากข้างหลังโม่ รีโหลด
fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
นะ
fit and firm up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
รีโหลด อืม เพื่อน ช่วยยิงหน่อย เออนั่นแหละ
fit and firm ให้สุขภาพดีอาหารดี
โอ้โหโดน
ดื่มน้ำสิ
ชึบ
มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
โอ้เราสามารถสไลด์แบบนี้ ไม่ยิงต่อ ปืน สวย โอ้ยโดน ไปทุกคน ทางไหนทางนี้ สไลด์ไปเลยชึบ สไลด์นี่โอเค ที่โหลดกระสุน ชึบ โอ้โหโดน มันจะโดนยิงจากข้างบนแฮะ อืม ชึบ ชึบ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 ยิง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  เย่พื้นที่นี้เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว พื้นที่นี้เป็นของทีมเราโอ้เพื่อน กำลังยึดกำลังพูดคุยกับคนดูอย่างเมามัน ชึบ เออทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว มา พื้นที่นี้ก็เป็นของเราอีกรอบหนึ่ง อืมอืมโดนโดนโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนกระสุนแป๊บนึง เออมาเนี่ยโอ้ย อีกโอ้ย ไปเลยสไลด์ลงไปเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย มา จัดการยังไงได้บ้าง ชึบ โอ้ตอนนี้สีแดงนำโน่ สีฟ้าต้องชนะ อ่า โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นโหดจัง เวลาเวลาแค่สี่นาทีเท่านั้น ต้องชนะให้ได้ ชึบ เฮ้ย โอ้โหโดนยิงจาก ทางไหนก็ไม่รู้ มา รอบนี้ผมจะเล่นเป็นรอบสุดท้าย หมายถึงว่ารอบถึงจะจบนะเออ ชึบ ชึบ โอ้ย สวยงามโอ้โห รอบนี้เราจะเข้าจากทางนี้ โอ้ โอ้ยโดนยิง เราจะขึ้นจากทางด้านบนบ้าง นะฮะว่ามีใครอยู่บ้าง อืม โอ้ยโห เดี๋ยวมาทางนี้แหละ ชืบ ยิงเลยอ่ะ ลงล่างอะ ชึบ สวย โอ้ยทีมนั้นปาไปร้อยสามหกทีเราเลยแค่ยี่สิบหกเองโน่ โอ้ยติดอีก ขึ้นอย่างนี้ ชุบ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  อืมมา เอ้ยจะไปไหน โอ้ย โอ้ยโดนยิงโอ้โห เฮ้ยแต่เป็นโหมดนี้ดีกว่านะ โอ้ย เป็นโหมดแบบ sniper เออ มาครับลองเปิดโหมด sniper ดู โอ้แพ้ เอ้ยยังยังเอาแพ้เลยดีกว่า เออ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปเราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย